นิทานอีสปเรื่อง ลากับสุนัข นานมาแล้ว มีพ่อค้าหนุ่มผู้รักการค้าขายและการเดินทางคนหนึ่ง เขามักออกเดินทางไปค้าขายยังต่างเมือง พร้อมด้วยลาและสุนัขคู่ใจ
อะอ้ายโอ้ยโอ้ย เหนื่อยแล้วพักกันตรงนี้ก่อนดีกว่า อากาศมันร้อนขึ้นทุกวันแย่จริงๆเอ้าเจ้าลาอย่าไปกินหญ้าไกลล่ะเดี๋ยวหลงอีกอะ
ชิ ไม่ได้โง่สักหน่อย
เอาเจ้าเพื่อนยากหิวเปล่าเนี่ย
โฮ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 
งั้นก็เอาเนื้อไปกินชิ้นหนึ่งก็แล้วกันอ่ะนี่เอา
เฮ้ยชิทำเป็นประจบขอของกินจากเจ้านาย แต่ฉันต้องมาหากินเอง ไม่ยุติธรรมเลยอืม
อืมอืมอืมอร่อยจริงๆเลยอ่ะ อืมอืมไอ้ไอ้หมดแล้วนอนดีกว่า
เออนะเดินทางมาก็ไกลคืนนี้นอนพักที่นี่เลยก็แล้วกันอ่ะ เอออ่า
เจ้านายตื่นตื่น
เออเฮ้ยเออเอ้ย อะไรกันเนี่ยฮะเออเอาเอา <laughs> โถ่เอ้ยเจ้านี่เองอะมาปลุกข้าเหรอเนี่ย โอ้ยโอ้ยหลับจนเช้าเลยอ่ะ โอ้โหอุ้ยท้องร้องจอกแล้วอ่ะ ไปไปรีบเข้าเมืองหาอะไรกินกันก่อนดีกว่า นี่เจ้าลาขี้เกียจสันหลังยาวตื่นได้แล้ว รีบแบกของเข้าเมืองเอาของไปขายจะได้เอาเงินมาซื้ออาหารดีๆมากินกันเร็ว
พ่อค้านำสินค้าไปขายในเมืองได้เงินมาจำนวนหนึ่ง จึงแบ่งซื้ออาหารให้กับสุนัขคู่ใจ และซื้อข้าวโพดให้กับลา
เอาเจ้าลาข้าเหนื่อยของเจ้าอ่ะชอบไหมล่ะ
ข้าวโพดอีกแล้วอ่ะน่าเบื่อข้าก็กินอย่างอื่นเป็นเหมือนกันนะ
เอานี่เจ้าหมาเพื่อนยากเอาไส้กรอกลมควันไปกินเลยถูกใจไหม
ไส้กรอกอร่อย
เฮ้ย ไม่ค่อยทำอะไรเลยอ่ะดีแต่ประจบยังจะได้กินของดีๆอีกเราสิแบกของเหนื่อยหลังแทบหักได้กินแต่ข้าวโพดเนี่ยไม่ยุติธรรม
เป็นไงอร่อยไหม <laughs> ดีแล้ว เจ้านี่แสนรู้จริงๆ
นั่นนั่นนั่นประจบเข้าไปจะกินอะไรอีกล่ะมันไส้ทนดูไม่ได้แล้ว
เอาเจ้าลาแบกอาหารไว้ก่อนนะกระเป๋าข้าน่ะเต็มไปด้วยเงินที่ขายสินค้าได้น่ะคงจะไม่หนักเท่าไหร่หรอก
ขามาก็ให้แบกของหนักๆขากลับยังให้แบกอาหารอีกจะใช้กันไปถึงไหนฮะไม่ให้เจ้าหมาหน้าระลื่นนั่นมันแบกไปบ้างอะ
อึ๊บ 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 อ้าวเรียบร้อยแล้วออกเดินทางกันต่อได้
พ่อค้าออกเดินทางไปยังหมู่บ้านต่อไป เพื่อหาสินค้าและนำไปขายยังที่อื่นอีก แต่ระยะทางนั้นไกลมาก พ่อค้าจึงตัดสินใจค้างคืนที่ริมชายป่านั่นเอง
ว้าใกล้ค่ำอีกแล้วเหรอเนี่ย อืมเอ๋ พักตรงนู้นดีกว่านะไปเจ้าลา เฮ้ย ข้าจะนอนตรงนี้แหละเจ้าสองตัวห้ามหนีไปเที่ยวที่ไหนไกลล่ะ อืม
นอนอีกแล้วไม่อดทนเอาซะเลยสิ ไปหาหญ้าอ่อนๆกินดีกว่า ลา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 อืมหญ้าอ่อนเนี่ยมันเคี้ยวนุ่มลิ้นอย่าบอกใครเชียวมีหน้าใครๆก็ชอบดีละข้าจะกินซะให้หมดทุ่งเลย
เอ๊ะ เจ้าลา มัวไปกินหญ้าที่ไหนกันนะ ไปตั้งนานแล้วยังไม่มาอีก ท้องข้าก็เริ่มหิวแล้วอ่ะโอ้ย เฮ้ย ไม่ไหวแล้ว ออกไปดูดีกว่า เฮ้ย อยู่นี่เอง นี่เจ้าลา ทำไมออกมากินหญ้าไกลอย่างเงี้ย
อืมเอ้าก็ข้าชอบกินหญ้าอ่อนๆแถวนี้นี่เจ้าจะทำไมอ่ะ
ยังไม่อิ่มอีกเหรอ ตั้งนานแล้วนะ
ก็แล้วเจ้าจะทำไมล่ะ
นี่ เจ้ารู้หรือเปล่าว่าแถวเนี้ยมันอันตราย เดี๋ยวหมาป่าก็มาจับไปกินหรอก
เชอะอย่ามาหลอกข้าซะให้ยากเลยข้าจะกินหญ้าอยู่ตรงนี้แหละแบกของเหนื่อยมาทั้งวันแล้วไม่เหมือนกับเจ้าเนี่ยดีแต่วิ่งไปวิ่งมาไม่เห็นทำอะไรเลยอ่ะแถมยังได้กินแต่ของดีๆอีกอ่ะ
อ้าว ก็ข้าคอยระวังภัยให้เจ้าไง เวลามีอันตรายเข้ามา จมูกข้าก็จะได้กลิ่นก่อนเจ้าไงเล่า
อย่ามาทำเป็นพูดหน่อยเลยข้าไม่สนหรอก ในขณะนั้นเองจู่ๆก็มีหมาป่าหิวโซตัวหนึ่งกระโจนออกมาจากพุ่มไม้ทำท่าจะเข้ามากัดเจ้าลา เมื่อเจ้าลาเห็นเข้าก็กลัวจนลนลานและร้องให้สุนัขช่วย โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมาป่าหมาป่ามาแล้วช่วยด้วยข้ากลัวหมาป่านี่เจ้าสุนัขเพื่อนของข้าเจ้ามาช่วยข้าหน่อยสิเออเอ้ย แต่สุนัขกลับหันมาบอกกับเจ้าลาด้วยความสะใจว่า
นี่ เจ้ารู้อะไรไหมเจ้าลา เจ้าควรจะรอให้เจ้านายตื่นขึ้นมาสักก่อน เขาจะเป็นคนมาไล่หมาป่าให้เจ้าเองไง
เอ้ยเจ้าสุนัขใจร้ายกล้าย้อนคำข้าเหรอมาช่วยข้าก่อนสิเฮ้ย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 
ฮะ ที่ข้าขอร้องอ้อนวอนเจ้าแทบตาย เจ้ายังไม่สนใจข้าเลย แล้วเรื่องอะไรจะต้องไปช่วยเจ้า เชอะฮะ
โอ๊ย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 อย่านะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย และแล้วเจ้าลาก็ตกเป็นเหยื่อของเจ้าหมาป่าในที่สุด นั่นเป็นเพราะสิ่งที่มันเคยทำกับเจ้าสุนัขนั่นเอง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า หากไม่คิดช่วยเหลือผู้อื่นทั้งๆที่สามารถกระทำได้ เมื่อคราวมีภัยย่อมไม่มีใครคิดช่วยเหลือเช่นกัน
คำศัพท์น่ารู้
Donkey Donkey แปลว่า ลา
驴 驴 แปลว่า ลา
Dog Dog แปลว่า สุนัข
狗 狗 แปลว่า สุนัข
Wolf Wolf แปลว่า หมาป่า
หลาง หลาง แปลว่า หมาป่า
Trader Trader แปลว่า พ่อค้า
商人 商人 แปลว่า พ่อค้า
Grass Grass แปลว่า หญ้า
เฉา เฉา แปลว่า หญ้า
Field Field แปลว่า ทุ่งหญ้า
เฉาเหวียน เฉาเหวียน แปลว่า ทุ่งหญ้า
Bag bag แปลว่า กระเป๋า
袋子袋子แปลว่า กระเป๋า
Stream stream แปลว่า ลำธาร
溪流溪流แปลว่า ลำธาร
Tree tree แปลว่า ต้นไม้
树树แปลว่า ต้นไม้
Beef beef แปลว่า เนื้อวัว
牛肉牛肉แปลว่า เนื้อวัว
ถ้าน้องๆ อยากดูคลิปสนุกๆ จากช่อง คิดแคท ที วี และพี่แคทจังเพิ่มเติม ยังไงช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หน่อยนะคะ ตรงนี้เลยค่ะ